สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนแนวโรแมนติกแฟนตาซีผจญภัยที่พล็อตเรื่องคือแปลกใหม่มากเรื่องครามพิฆาต นำแสดงโดยนางเอกสาวตี๋ลี่เร่อปาที่มารับบทเนี่ยจิวหลัว ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเฉินซิงซวี่ที่มารับบทเหยียนท่า บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นสาวธรรมดาแต่โชคชะตากลับทำให้เธอกลายมาเป็นนักล่าแห่งหนานซาน เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในดินแดนพิศวงชื่อดินแดนคราม ที่เกิดจากอุกกาบาตตกที่เขาหนานซานเกิดไฟไหม้ป่า ดินไม่เกรียมเกิดเป็นสิ่งผิดปกติ มีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่กัดกินกระดูกและเลือดของมนุษย์เรียกว่าเซียวดิน ทำให้เกิดกองทัพนักล่าเซียวขึ้นมาเรียกว่านักล่าแห่งหนานซาน นักล่าแห่งหนานซานกลายเป็นองค์กรพิเศษที่คอยเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของสัตว์ประหลาดนี้ เนี่ยจิวหลัวนางเอกของเรื่องเป็นนักปั้นสาวที่ใช้ชีวิตตามปกติธรรมดา แต่ความจริงแล้วเป็นทายาทของนักล่าแห่งหนานซาน เธอได้เจอกับเหยียนท่าพระเอกของเรื่องที่เป็นทายาทมหาเศรษฐี และเป็นผู้บริหารของบริษัทยาโรซาน เขานั้นเจอกับสัตว์ประหลาดในระหว่างที่กำลังตามหาความจริงบางอย่างอยู่ ชะตากรรมของทั้งคู่เริ่มเชื่อมโยงกัน พระเอกกับนางเอกสุดท้ายก็ได้ร่วมมือกันค้นหาความลับขององค์กรนักล่าแห่งหนานซาน สุดท้ายก็ได้เปิดเผยโลกที่เหนือจินตนาการ ทั้งความลับของนกฮูกดินพลังลึกลับและความเป็นอมตะ เรื่องราวเป็นอย่างไรกันแน่ก็ต้องไปดูกัน เป็นเรื่องที่พล็อตมีความลึกลับซับซ้อน เนื้อหาแปลกใหม่ไม่ธรรมดาและไม่ซ้ำใคร ใครชอบแนวแฟนตาซีจ๋าไม่ควรพลาด แถมยังได้ตี๋ลี่เร่อปานางเอกระดับแนวหน้ามาร่วมแสดงกับเฉินชิงซวี่พระเอกเบอร์ต้น เรียกว่าสมกับการรอคอยมากๆ สามารถไปรับชมได้ทาง WeTV ค่ะ